สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาดูสวนกระชายนะคะ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจตอนนี้ราคาแพงนะคะ มาดูสวนกระชายของป้าบำรุงที่อยู่ที่สุโขทัยนะคะ เนี่ยท่านขุดทีก็เป็นสิบกิโลนะคะนี่ครูแดงไปแบ่งซื้อเพื่อจะมาทำน้ำกระชายนะคะ นี่คุณป้าเขาอายุมากแล้วนะคะ ขยันมากเลย เดี๋ยวไปดูสวนของคุณป้ากัน นี่เป็นสวนกระชาย เป็นสวนหลังบ้านของท่านนะคะ ร่มรื่นมีสารพัดชนิดเลย มาดูกระชายกัน เป็นแหล่งของกระชายของหมู่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าท่านจะขุดทุกปี ก็มีคนมารับซื้อ อย่างปีนี้เป็นช่วงที่มีความต้องการก็ราคาสูงหน่อยนะคะ นี่ อันนี้เขาก็จะขุดทุกปีก็จะมีช่วงหน้านี้เขาก็จะขุดเพราะว่าต้นเขากำลังจะปลูกใหม่ มีสีแดงด้วยนะคะ สีแดงแล้วก็มีกระชายขาวกระชายแดง เนี่ยการขุดท่านก็จะมีเก้าอี้น้อยๆมีจอบน้อยๆพอขุดแล้วเขาก็จะดึงดินดีจังเลยนะคะ แล้วดินเขาจะไม่แข็ง ถ้าปลูกกระชายเนี่ยดินจะต้องเป็นดินที่ซุยๆ เป็นดินร่วน ดินร่วนปนทราย แล้วก็มันจะแทงนมได้ง่ายนะคะ เขาก็จะขุดไปมันเป็นโม่งๆ เป็นที่แบบมันก็พอปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็ลามไปเอง เขาก็จะมีหน่อขึ้นราม ปีหนึ่งเขาก็ปลูกครั้งหนึ่ง ปีไหนไม่มีเวลาขุดเขาก็ปล่อยให้มันยุบไป พอยุบไปปุ๊บพอรุ่งปีปุ๊บ พอหน้าฝนปุ๊บเขาก็จะมีต้นน้อยๆงอกขึ้นมาอีก ก็จะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ บางคนเขาขุดตอนที่ต้นเขาโทรมๆนี่นะคะเนี่ยนมใหญ่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปล้างอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นโสมไทยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของลำต้นใต้ดินเขา เนี่ยมาดูกระชายแดงบ้าง อันนี้มันเขาขุดทุกปีนะคะ พอขุดทุกปีปุ๊บเนี่ย ไอตัวของนมกระชายเนี่ยเขาจะมีไม่เยอะ ถ้าเกิดว่าเอาค้างปีไว้ ขุดปีเว้นปีนี่ก็จะเป็นใหญ่ๆ จะเป็นแบบกอใหญ่ๆ อันนี้ป้าเขาขุดทุกปี ดินก็จะออกง่ายนะคะ ใครที่สนใจจะปลูกเนี่ยถ้ามีสวนเนี่ย ก็ปลูกแซมไปได้เลย ในสวนของป้าเนี่ยเขามีสารพัด มีผักมีผลไม้ก็ไม่ต้องว่าปลูกเฉพาะ กระชายอย่างเดียว แต่ก็ชอบร่มเงานะคะ เขาก็จะ เก็บรวมรวมเข้าไว้เดี๋ยวไปล้างทีเดียว ส่วนลำต้นเนี่ย เขาก็จะเอาไปปลูกนะคะ ป้านี่เขาจะไม่ไม่ปลูกเอาตัว เหง้าหรือตัวลำต้นไปปลูกนะคะ เขาจะใช้เป็นส่วนของต้น เป็นหน่อที่ เด็ดจากตรงนี้เลยก็ไปปลูกใหม่เดี๋ยวได้ดูนะคะ นี่เป็นสวน ของคุณป้าเขา ก็จะมีแบบนี้เต็มสวนเลยนะคะ เขาก็ทยอยขุดไป มีคนมาสั่งก็ทยอยขุดไป ก็ไม่เสียหาย เขาก็อยู่เขาแบบนั้น ขุดไปแล้วก็ปลูกใหม่ ก็ถือว่าได้เงินหมุนเวียนนะคะ ในสวนเขาจะชอบร่มเงา นี่มาดูว่านี่ อันนี้คุณป้าเขาปลูกแล้ว หมายถึงว่าตรงนี้เขา เอาออกไปแล้ว เขาก็ปลูกใหม่ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใบบ้าน ท่านทีไรก็จะชอบ นั่นมี อันนี้เป็นถ่าน ท่านเผาถ่านนะคะ เผาถ่านแล้วก็มีคันเบ็ด มีอะไรเก็บไว้เรียบร้อย อันนี้เป็นยุ้งข้าวเก่านะคะ เราจะไม่ค่อยได้เห็นว่าโบราณเนี่ยเขามี ยุ้งข้าวมีที่ไว้สำหรับเก็บ เนี่ยใกล้ๆกันก็มีกระท้อนนะคะ นี่เป็นฟืน เป็นฟืนที่ เขาก็จะเอามาไว้แบบนี้แล้วก็สุมถ่าน เขาแทบจะไม่ ได้ใช้เงินเลยนะคะ เนี่ยก็ใช้ถ่าน นี่เป็นการสุมถ่าน แล้วก็เก็บไว้ขายก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูในสวนของท่านบางทีก็มีต้นอะไรแปลกๆ คุณแดงก็พามาดู นี่เป็นมะนาวนะคะ นี่เป็นธรรมดา เป็นมะนาวพื้นบ้าน อันนี้เป็นมันนะคะ อืม เป็นมัน มันมือเสือ เนี่ยท่านก็ปลูกแล้วก็ให้เขาขึ้นต้นไม้ไป มันอ่อนเรียกมันอ่อน ขึ้นต้นพิกานะคะ ในสวนของท่านมีครบ นี้มาดูต้น ต้นนี้เนี่ย นี่ต้นนี้คือต้นบุกนะคะ ต้นบุก เขาก็คล้ายๆต้นบอนแต่ว่าเขามีลายนะคะ แต่เขาปลูกบนพื้นดินนี่แหละ นะ เขาจะมีลักษณะเป็นลายๆแบบนี้ต้นจะใหญ่กว่านี้นะคะ แกงเหมือนแกงบอน อันนี้เป็น ต้น กระทือ ไว้แกงกับปลาดุกปลาไหลนะคะ นี่เป็นต้นไพร ไพรที่เป็นสีเหลืองๆเราจะหาดูยากนะคะ อันนี้คุณแดงผ่านไปก็เลยเอาแวะเอามาให้ดูนะคะว่า มีต้นอะไรบ้าง นี่เป็นต้นพลับพลึง ก็หอม ป้าเขาจะปลูกเอาไว้ให้โรงเรียนนะคะ ตอนทำกระทง นี่อันนี้เป็น สวนของใบชะพลูนะคะ เนี่ยท่านเก็บขาย เป็นเงินทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย วันนี้มีของที่ น่าทำนะคะ จากครัวติดโบ by ครูแดง สวัสดีค่ะ